สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าหลอนสยองผวา วันนี้ ผมก็จะมาทำการ เล่าเรียวๆให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้ฟังจากรุ่นน้อง มาอีกทีนะครับ เพราะว่าเขาก็เพิ่งเล่ามา ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ลองฟังสไตล์แบบว่า ให้เล่าปากต่อปาก เหมือนกับว่าคุณผู้ชมได้มานั่ง คุยกับผมได้มานั่งฟังผมเล่า ตัวจริงๆอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วก็เชิญไปรับฟังกันได้เลยครับ คือน้องก้าก็ เป็นรุ่นน้องที่รู้จักกัน จากที่ทำงาน ก็ได้ทำการเล่าให้ผมฟังว่า สมัยก่อนตอนที่เขาอยู่มสองอ่ะ เขากับรุ่นพี่ในหมู่บ้านได้ชวนกันไปหากบ คือช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝนครับ เขาก็ได้เล่าว่า รวมตัวกับพี่หมู่บ้าน ไปกันเจ็ดคน มีคนแนะนำน้องก้าว่า นานี้เพิ่งเกี่ยวข้าวลองไปหากบดูเพราะช่วงนั้นฝนตก น้องก้าก็ มีพี่ในหมู่บ้านอยู่แล้วก็เลยชวนกันออกไปดู หากบดูก็รวมตัวกันได้เจ็ดคนนี่แหละครับ คือเขาก็จะมีไฟฉายติดหัวเนาะกับสะพาย แบตแบตของไฟฉายครับผมคนอีสานก็จะรู้กันเนาะ เขาก็สะพายไปก็ ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับ เป็นคันนาสี่เหลี่ยมเนาะ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเป็นตรงกลางเป็นนา เขาทั้งเจ็ดคนก็ได้ทำการเดินต่อแถวกันไป คือเดินเรียงตามคันนานี่แหละครับ เพื่อจะไปหากบด้านหน้ากันค่อยกระจายตัวกัน แต่จังหวะที่เดินบนคันนา คันนาอีกฟากหนึ่งอ่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ ก็น่าจะมาหากบเหมือนกันน้องก้าเล่าแบบนี้ก่อนนะครับ แต่ คุณผู้ชมคิดดูว่า เป็นผู้หญิงคนเดียวมาหากบ ตอนกลางคืน ชุดที่ใส่มาหากบอ่ะคุณผู้ชม เป็น กระโปรงนะครับกระโปรงสีขาว และไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟฉาย เดินก้มหน้าก้มตาแล้วก็รีบเหมือนคนรีบเดินนะครับ พี่ป้อก็เป็นพี่ใหญ่สุดในกลุ่มเจ็ดคนนั้นแหละเขาก็เลยเห็นเป็นผู้หญิงแกก็เลยส่องไฟแกล้งดู เหมือนตวัดไฟใส่แค่นี้นะครับ แต่บังเอิญว่าไอ้ตรงนาตรงนั้นอะ ข้างหน้ามันเป็นคลองครับคุณผู้ชม คลองยาวพอสมควรนะ พี่ ป้อเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นรู้สึกกลัวเขามั้งเขาก็เลยไม่ได้ไปส่องอีก แต่พวกแกทั้งหมดก็ลองส่องไปอีกที แต่กลับไม่เจอผู้หญิงคนนั้นแล้วนะครับ คือหายไปเลย ซึ่งตอนนั้นทุกคนก็คิดเพียงว่า ผู้หญิงคนนั้นอาจจะกลัวก็ได้ เพราะว่าพวกเขามากันเจ็ดคน กลัวกลุ่มน้องก้าเนี่ยทำไม่ดีไม่ร้ายเขา เขาก็เลยรีบเดินหนีไป แต่คุณผู้ชมลองมองตามหลักความเป็นจริงนะครับว่า ผู้หญิงคนเดียวจะมาหากบตอนกลางคืนเหรอครับ ใส่กระโปรงมาหากบไม่มีไฟฉาย แล้วอีกอย่างตรงนั้นไม่มีบ้านคนนะครับ ค่อนข้างที่จะห่างไกลจากบ้านคน นี่คือสิ่งที่น้องก้าเล่านะครับ แต่ยังไม่จบครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะข้างหน้าเป็นคลองใช่ไหมคุณผู้ชม คลองตรงนั้นนะข้างๆคลอง กลุ่มน้องก้าได้ไปพบกับศีรษะคนนะผม เป็นกะโหลกของคน อยู่ข้างๆคลอง และตรงกับที่ผู้หญิงคนนั้นนะเดินตรงคันนาอีกฝั่งหนึ่ง ผมจะบอกว่า ถึงกลุ่มน้องก้าจะเป็นผู้ชายทั้งหมด แต่เห็นกะโหลกจะๆแบบนั้น เขาทั้งเจ็ดคนรีบวิ่งกันเลยทีเดียวครับ ก็นี่เป็นเรื่องราวสั้นๆที่ผมได้ฟังมาจากน้องก้านะครับ เป็นเรื่องเรียวๆอีกเรื่องที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟัง หรือคุณผู้ชมชอบอยากให้ผมไปเล่าแบบ อี พี ก่อน หรือชอบเล่าสไตล์เรียวๆแบบนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมจะนำไปปรับปรุงและพัฒนาเพื่อทำคลิปดีๆต่อไปครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล่าหลอนสยองผวาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ